ไปดูรายงานพิเศษกันบ้างนะครับ โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งได้สืบสานแนวพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จัดตั้งกลุ่มยุวเกษตรกรที่มุ่งเน้นให้นักเรียนครูผู้ปกครองและชุมชน ร่วมกันทำเกษตรในโรงเรียน แล้วนำผลผลิตที่ได้มาประกอบเป็นอาหารกลางวัน ซึ่งนอกจากจะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนอาหารกลางวันแล้ว ยังทำให้ได้รับความรู้ทักษะด้านโภชนาการ ด้านการเกษตร ที่สามารถนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตในอนาคต รายละเอียดติดตามได้จากรายงานครับ
โรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาเป็นอีกหนึ่งโรงเรียนที่ได้ส่งเสริมให้มีกลุ่มยุวเกษตรกรขึ้นในโรงเรียนเพื่อจัดการเรียนรู้ปลูกฝังให้นักเรียนดำรงชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงและรักอาชีพด้านการเกษตรประกอบกับประชาชนในอำเภอคลองหอยโข่งมีอาชีพการเกษตรและนักเรียนในโรงเรียนส่วนใหญ่เป็นบุตรหลานเกษตรกรการให้ความรู้ด้านการเกษตรแก่เด็กนักเรียนเพื่อให้เกิดทักษะจะสามารถช่วยผู้ปกครองทำการเกษตรได้ตลอดจนสามารถนำความรู้ใหม่ๆไปถ่ายทอดให้กับผู้ปกครองเพื่อใช้พัฒนาอาชีพด้านการเกษตรได้อีกด้วยโดยได้รับการสนับสนุนจากโครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโครงการทหารพันธุ์ดีกองพลพัฒนาที่ 4 ค่ายรัตนพลอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาและสำนักงานเกษตรอำเภอคลองหอยโข่งได้เข้ามาให้ความรู้ด้านการเกษตรแบบครบวงจรมีการจัดสรรพื้นที่ดำเนินกิจกรรมด้านการเกษตรทั้งการส่งเสริมการปลูกผักสวนครัวการเพาะเห็ดการเลี้ยงสัตว์การประมงการแปรรูปการถนอมอาหารและการทำปุ๋ยชีวภาพเป็นต้นเน้นผลผลิตทุกอย่างต้องปลอดภัยไร้สารเคมี 100% โดยกำหนดให้นักเรียนผู้ปกครองเป็นผู้รับผิดชอบกิจกรรมการเกษตรร่วมกันและมีครูประจำชั้นคอยดูแลเป็นการฝึกความรับผิดชอบความมีวินัยควบคู่ไปด้วย
เราได้ถ่ายทอดความรู้ในเรื่องของการ ทำการเกษตรในเรื่องของการผลิตและก็บริโภคอาหารปลอดภัยให้กับนักเรียนในโรงเรียนนะคะรวมถึงในเรื่องของ การรวมกลุ่มและก็การที่นักเรียนได้นำความรู้ตรงนี้ไปขยายต่อใน ชุมชนให้กับพ่อแม่ที่บ้านนะคะเพื่อที่จะได้ผลิตอาหารให้กับครัวเรือนได้ปลอดภัยแล้วก็พอเพียงนะคะ
ผลจากการดำเนินงานของกลุ่มยุวเกษตรกรในกิจกรรมต่างๆได้นำผลผลิตเข้าสู่โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันเพื่อให้นักเรียนโรงเรียนคลองหอยโข่งทุกคนได้รับประทานอาหารกลางวันที่มีคุณภาพอย่างเพียงพอเหมาะสมกับการเจริญเติบโตตามวัยมีสุขภาพอนามัยที่ดีและเป็นการเผยแพร่ความรู้ด้านโภชนาการให้กับนักเรียนผู้ปกครองรวมทั้งชุมชนได้มีความรู้เกี่ยวกับการบริโภคอาหารที่ถูกหลักโภชนาการนอกจากนี้ผลผลิตส่วนที่เหลือได้นำไปจำหน่ายเป็นรายได้ของกลุ่มยุวเกษตรกร
ให้นักเรียนนำความรู้นี้นะครับทุกอย่างเอาไปใช้ที่บ้านแนะนำพ่อแม่พี่น้องครูไปดูที่บ้านด้วยบางส่วนก็นำผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนทำที่บ้านเอามาขายให้โรงเรียนนำเข้าสู่โครงการหาอาหารกลางวันด้วยบางอย่างนะครับเพื่อเป็นการเรียกปลูกฝังทัศนคติที่ดีในเรื่องเกษตรให้แก่นักเรียนเพราะว่า สนอง โครงการพระราชดำริด้วยเพราะโรงเรียนเราเนี่ยเป็นโรงเรียนเน้นเกษตรแล้วก็ทำเรื่องเกษตรมาโดยเฉพาะหลายปีแล้วเพราะว่าบริบทมันเหมาะสมทั้งพื้นที่ทั้งผู้ปกครองทุกอย่างนักเรียนจะมาทำวันละ5 คนมาผลัดเวรแล้วก็ไม่ขาดเลยเต็มใจแล้วก็เด็กก็มีความภาคภูมิใจมาก
การจัดให้มีกลุ่มยุวเกษตรกรช่วยสร้างความเข้มแข็งให้กับสถานศึกษา และสามารถพึ่งตนเองได้ในการจัดการอาหารกลางวันได้อย่างยั่งยืน เกิดการเรียนรู้และสามารถนำความรู้ไปปฏิบัติจริงที่บ้าน และขยายผลสู่ชุมชน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของตนเองและชุมชน ไปสู่การใช้ชีวิตที่มีความสุขแบบพอเพียง ได้ตามที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระราชดำริให้โรงเรียนจัดตั้งโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เพื่อมุ่งเน้นที่จะสร้างความมั่นคงทางอาหาร เพื่อให้นักเรียนมีอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ และการพัฒนาสุขภาพอนามัยของเด็กไทยทุกคน ลดปัญหาภาวะทุพพโภชนาการ และพัฒนาเยาวชน ให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ในการที่ผมเข้ามาในกลุ่มยุวเกษตรกร ได้มีความรู้ด้านเกษตร ในการปลูกผัก เลี้ยงสัตว์เลี้ยงปลา และการเพาะเห็ด เรื่องการใส่ปุ๋ย รดน้ำ ดูแลกำจัดวัชพืช และเก็บเกี่ยวผลผลิตครับ ซึ่งผลผลิตที่ได้นำมารับประทานอาหารกลางวันที่โรงเรียน ในการที่ผมรับประทานอาหารครบ 5 หมู่ทำให้ร่างกายของผมแข็งแรง และพัฒนาสมองได้ดีขึ้นครับ นอกจากนั้นผมและเพื่อนๆได้นำความรู้ไปใช้กับครอบครัว ครอบครัวผมได้ลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ขึ้นครับ
ปัจจุบันโรงเรียนบ้านคลองหอยโข่งเป็นแหล่งถ่ายทอดความรู้และศึกษาดูงานให้กับหน่วยงานและโรงเรียนต่างๆ ได้รับรางวัลมากมาย ยืนยันได้ถึงความพร้อมของทางโรงเรียน ซึ่งจะเป็นศูนย์การเรียนรู้ และถ่ายทอดด้านการเกษตรสู่สังคม และการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน สนิทศรีสุวรรณโนถ่ายภาพ สุภาวดีบุญมี ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา